DE-fence แพลตฟอร์มจากกระทรวง DE ที่ป้องกันการโทรและการส่ง SMS หลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ท่านประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE ค่ะ ได้เร่งพัฒนาแพลตฟอร์ม DE-fence เพื่อที่จะป้องกันประชาชนจากการถูกหลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งการบูรณาการนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยกระทรวง DE กสทช ตำรวจ ปปง และผู้ให้บริการโทรคมนาคมนะคะ เพื่อให้ประชาชนจะมั่นใจได้ว่าเบอร์โทรที่รับนั้นสามารถระบุถึงความปลอดภัยของที่มาได้ โดยจุดเด่นของ DE-fence ค่ะ จะเป็นการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมบูรณาการฐานข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ จะมีการแบ่งนะคะจำนวน list หมายเลขไว้ โดยแบ่งเป็น 3 ระดับดังนี้ค่ะ 1. Blacklist ซึ่งจะเป็นเบอร์ค่ะ ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันแล้วว่าเป็นเบอร์ที่มีความเสี่ยงสูง สามารถทำการบล็อกอัตโนมัติได้เลยค่ะ และ 2 ค่ะ Grey List คือระดับหมายเลขที่มีความเสี่ยงนะคะ ที่พบว่ามีการโทรจากต่างประเทศ หรือโทรจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ระบบก็จะแจ้งให้นะคะผู้ที่รับสายได้ทราบ และสุดท้ายค่ะ White List ก็คือจากหน่วยงานที่มีการยืนยันแล้วค่ะ ว่าเป็นหน่วยงานทางรัฐจริงและปลอดภัยค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ กระทรวง DE นะคะ เร่งแก้ไขปัญหาการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ ซึ่งการโทรและการได้รับ SMS ค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คนร้ายนะคะใช้ในการหลอกลวงประชาชน ต่อจากนี้ค่ะ DE-fence Platform จะช่วยป้องกันประชาชนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ